สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวฐิตาพร ชัยปัญญา เลขที่ 16 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/6 โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยลพบุรี วันนี้จะมาสาธิตตัวอย่างการกล่าวอวยพร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในวิชาภาษาไทย ลักษณะการกล่าวอวยพรในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะบทบาทสมมุติ ซึ่งผู้พูดและผู้ที่ถูกกล่าวถึงนั้น มีช่วงอายุประมาณวัยกลางคนค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นดิฉันขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันคล้ายวันเกิดของเพื่อนดิฉันคนนี้ เพื่อนดิฉันคนนี้ชอบพอและสนิทสนมกับดิฉันมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กๆ เขาเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี มีมนุษยสัมพันธ์ดีมากคนหนึ่ง ทั้งยังชอบให้ความช่วยเหลือดิฉันและเพื่อนคนอื่นอย่างเต็มใจ เมื่อมีการจัดงานคล้ายวันเกิดของเพื่อนดิฉันคนนี้แล้ว ถ้าดิฉันไม่ติดธุระสำคัญจริงๆ ดิฉันจะมาร่วมงานได้ทุกครั้งค่ะ เพื่อนรักของดิฉันคนนี้ นอกเสียจากจะเป็นคนดี เป็นที่น่านับถือของเพื่อนๆ แล้วยังเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้แก่บุตรหลานอีกด้วยค่ะ ในโอกาสนี้ดิฉันขออวยพรให้เพื่อนรักคนนี้มีความสุข อายุมั่นขวัญยืน มีความเจริญทั้งหน้าที่และการงานสืบต่อไป ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็จบไปนะคะสำหรับตัวอย่างการกล่าวอวยพร หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ที่ต้องการศึกษา ไม่มากก็น้อย สวัสดีค่ะ